ตั้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับช่อง ยายก้อยอร่อยนัว นะคะคลิปแรกประเดิมวันนี้ พบกับแม่ก้อยแล้วก็ชื่ออะไรคะ
ชื่อโมแซง
โมแซงนะคะวันนี้หนูจะมากินอะไร
กินแมงอีซอง
อีซอนทอดนะคะ อันนี้ ตำโคราชตำบักหุ่งแล้วกับผัก สลัดเอามาโชว์ซื่อๆกินบ่เบิดดอก ไหนไหนไหนวันนี้ เราจะมากินกันเลย ไหนวิธีกิน ทำไง
ถ้าเอาหัวมันออก
เอาหัวมันออก อะไรมันจะติดคอ
มันก็จะตาย
<laughs> เด็กหน่อยว่าบ่ชัด กี่ขวบแล้วคะโมแซงกี่ขวบแล้วคะ
2 ขวบ
เฮ้ย5 ขวบ
5 ขวบ
5 ขวบแล้วค่ะ หิวข้าวสั่งตำโคราชจากร้าน แม่ฟ้านะคะร้านแม่หมู ดอกพริกแห้ง4 เม็ด แซ่บ แซ่บยั่วๆค่ะ ยั่วค่ะ ไหนโมแซงยั่วๆสิ โชว์สิ
นี่ว่าค่ะ
ยั่วๆค่ะ น้องถิ่นไปไหนน้องปิลินไปไหน
นอน
น้องปิงหลิงนอง โมสันกระเดชวน มาทายละ ของมักนาง นางมักแมงกีซอน ผักสลัด สั่งจากเพื่อน เพื่อนปลูก เบิดนี่20 บาท ว่าจะมาเฮ็ด ว่าสิเอามาเฮ็ดสลัดอหย่างก็สลัดโล เมื่อเฮ็ด เอามากินกับของแปลกเลยแล้ว แซ่บไหมคะ แล้ว แมงซอนใครเป็นคนหา
พ่อจ๋า
พ่อจ๋ามาให้บ่
อยากกินมานานแล้ว เหมือนมันก็หวานเหมือนกัน
หืม
ความมันหวาน
หวาน คอสกรอบ
ก็จะถ่ายวิดีโอทำไมอ่ะ
อ่ะไว้ลง TikTok ไง
ใครจะมันจะมีไอ้ TikTok
สำหรับคลิปนี้
มันไป
ลาไปก่อนเนี่ยเดี๋ยว
มันไปเอาน้ำก่อน
ลาไปก่อน เพราะว่าความจำโทรศัพท์เต็ม <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บาย